สำหรับใครที่อยากติดอินเทอร์เน็ตนะครับคิมแนะนำเป็น Net2 Super Fiber นะครับ จะมี QR code ตรงมุมขวาล่างของจอนะครับผมสแกนได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจาก OR96 นะครับ อะไรอีกครึ่งชั่วโมง
5 ทุ่มไงพี่ลง5 ทุ่ม
ไม่ลงไวยัง
ประมาณนี้ก็พอแล้ว
พี่มาตั้งแต่กี่โมง4 ทุ่ม 3 ทุ่มเหรอ
บ่ายสามอ่ะพี่มา
เว้ยเว้ยเว้ย stream สองรอบเหรอ
ป่ะคิมเชื่อพี่เหรอพี่ถามจริง
ไม่ก็นึกว่า stream กลางวันด้วย
ไม่กลางวันไม่ค่อยได้ stream นะเดี๋ยวนี้แบบ ไม่ว่างแล้วไม่มี stream กลางวันละ
อ๋อกลางวันนะนี่
เออใช่ไปทำไอ้นี่ละ
อยู่หน้าร้าน
ใช่ใช่ เอ๊ะไม่มีเกาะแฮะ
โอ้ถ้าขอนแก่นเป็นทางผ่านนี่คิมแวะแล้วนะ
Watch out!
อันนี้นู่น ปาโถกลับบ้านได้เป็นสองรอบอะ
คิมจะมาหาพี่ปะถ้าเป็นทางผ่าน
แวะอยู่
ใช่เหรอแต่คิมแบบไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
อืม พี่ก็มาอยู่แถวลำปางอะไรอย่างงี้ดิ
คิม อ๋อจริงเหรอ
อืม <laughs> ทางผ่าน
ต้องย้ายที่ไปใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ใช่ทางผ่านนะ
ต้องย้ายที่ไปเพื่อแบบไปหาคิมอย่างนี้เหรอ
ใช่ ไม่ให้คิมไปหา
ทำไมพี่แบบ ไม่แค่แบบไปเที่ยววะทำไมต้องให้พี่ย้ายที่อยู่ด้วยวะ
อ๋อเหรอ
เออ
โควิดเที่ยวไม่ได้เดี๋ยวนี้
อืม เฮ้ย M4 เยอะว่ะ
รอโควิดหายไป OR จะมาพร้อมกับโควิดนะทุกคน
เออแกแบบ เอาไปติดคนที่นู่นหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> อะไร
ทิ้งแบบกลับมาจากไอ้นี่เนี่ยพัทยานี่ใช่ปะ
โอ้ยไม่ติด อยู่นู่นก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย
รู้ได้ยังไง ติดโควิดต้องเปิดไทม์ไลน์นะรู้เปล่า
อืม
<laughs> รู้หมดเลยนะว่าไปไหนมาบ้าง
เปิดยังไงเขาจะรู้ได้ไงอะ
ก็เราต้องเป็นคนบอกไงว่าแบบเราไปไหนมาบ้าง
อ๋อ มันก็มีเซ็นชื่อนี่
ไม่รู้ไม่เคยติด ยังไม่เคยติดว่ะคิม
ไม่ติดมีพลังสมุนไพร
เราสมุนไพร
พี่พร้อมบอกแล้ว
พร้อมแล้วพี่ออกมาแล้ว พี่จะ สงบไกลแล้ว
โอเคได้ละ เอาคูณอะไร
คูณหก
มีอะไรมาแลก
พี่มีเอ่ม สนใจ M762 ไหม
อะไร M762 ไม่เอา มีโฮโลงี้แรกปะ
มีโฮโลพี่มีพี่เก็บมานานแล้ว
เออมาดิ มาดิ
บอกเลยว่าโฮโลเนี่ยพี่เก็บไว้สำหรับคิมเลยตอนแรกอ่ะ
นี่
ใช่พี่รู้ว่าคิมต้องเอาไว้โฮโลอ่ะ
ขนาดนั้นเลยนะ
จริง ใช่ ปกติพี่ใช้โฮโลปะ ก็ไม่นะ
อืม
ถูกไหม
โอเค
พี่เก็บมาตั้งแต่ลงมาเมื่อกี้
โอเครู้เรื่อง
เพื่อแลกกับคุณหกกับคิมอ่ะ
เพิ่งเจอบ้านนั้นหรือเปล่าเอาจริงถามตรง <laughs> เอาดี
<chuckles>
ถามตรงๆเพิ่งเจอบ้านนั้นแหละบอกเลย
บ้าจริง เฮ้ยพี่คิมพี่ได้ยินเสียงปืนอยู่แถวๆนี้ป่ะ แถวๆเนี้ย
Watch out!
เออพี่เวลาเราจะเล่นเงี้ยเราแบบไม่ ยืดภาพอะแล้วเราให้ภาพมันเต็มทำไง
อืมทำได้นะเดี๋ยวพี่จะสอนวิธี มันต้องปรับเว้ย
เวลาจะ stream
แต่พอเรา
RV ขี้เกียจยืดภาพไง
<chuckles> อะไรดูเอา อ๋อไม่ยืดภาพก็ได้นี่ เราก็ปรับขนาดภาพไงแต่ว่า เวลาไปลงยูทูบเราก็ต้องยืดภาพอยู่ดีป่ะ
เออจริง
เออถูกไหมแต่ว่า
นั่นก็ยืดนั่นแหละ
stream ในเฟซไม่ต้องยืดภาพ นี่เดี๋ยวหมดเดือนนี้พี่ไอ้นี่พี่ก็ไม่ยืดภาพแล้ว
อืม
ปรับให้มันไอ้นี่แหละ
คอมเมนต์เงียบเลยดูเพลินดูเพลิน ดูเพลินจนหลับไปเลย เฮ้ยไม่ได้ stream นานคือกลับมายังพูดคล่องอยู่นะพี่
ฮะเหรอ
กลั บมายังแบบปือปลาพูดคล่องอยู่เลย
ในเมืองมีคน
พี่ขับบิ๊กไบค์เหรอครับไม่ครับขับเป็นตัว150อยากได้บิ๊กไบค์แหละแต่ว่าไม่มีตังค์
ไหนวะ ฝั่งตึกนี้ไปคิ ม
Watch out!
ใช่เหรอ
ใช่
นี่ตึกนี้ตึกนี้
ไหนอะ อ๋อเห็นละ
อุ้ยหัวแตก มีนี่อีก
Marked a location.
ไหนเนี่ย อุ้ย
อุ้ยหัวแตก
แตกไหมซ้ายมือ
แตกซ้ายแตก
โอเค
เหลือขวาพี่
เกือบแล้ว ดีนะเขาไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ถ้าแม่นนี่คือร่วงเหรออะ
อุ้ยอุ้ย
เอาวะ หน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่ สวย
<laughs> ดูเลือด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 ด้วยพี่นั่นแหละตามยาแป๊บ
พี่หาที่หลบกัน สวยครับสวยพุดๆไปเลย
เฮ้ยยังแม่นเหมือนเดิมตะกี้ไก่แล้วพี่ทำคลิปขับให้ดูหน่อยครับเดี๋ยวซื้อ GoPro ก่อน
เออไอ้นี่คนก็ดูเยอะนะไอ้คลิปแบบขับรถแล้วแบบไอ้เนี่ย
ใช่ใช่
ไปเรื่อยๆอะ แต่ว่าเหมือนจะติดเหลืองนะ
ถ้าขับไวติดเหลืองแต่ถ้าทำเป็นคอนเทนต์แบบว่ารีวิวรถเงี้ยไม่เป็นไร
แล้วเขาเอาอะไรมาวัดวะว่าแบบขับไวขับช้า
ไม่รู้ดิ
เขานั่งไปกับเราเหรอ <laughs> เขานั่งไปกับเราเหรอวะ
ส่วนใหญ่เขาปิดหน้าเรือนไมล์นะ
อ๋อเหรอ
หน้าเรือนไมล์แล้วก็อีกอย่างคือมันน่าจะวัดจากข้างทางแหละ ไม่รู้อะ
วัดจากอะไรเขาเห็นแค่เป็นมอไซค์เขาก็แบบ
แต่ ว่าคลิปต่างประเทศเขาไม่นี่เลยนะพี่เขาแบบ
เหลืองแล้วปะ
ไม่เหลืองอะ
อ๋อเหรอ
อืม
เราเจอเมื่อกี้ไม่ได้ยิงเลยเมื่อกี้เหรอครับอ๋อเมื่อกี้ลงไปตายในไอ้นี่ไง
ไอ้ไงพ่อมรับแล้วกันนี่
ก็จะเตรียมของ
ไอ้ พุทแคม
เคมให้หน่อย
ไม่คะ หิว
เฮ้ย
พี่ถ่ายคลิป
เดี๋ยวทำคอนเทนต์แบบว่า
ให้ดูหน่อยนะครับพี่
stream ด้วยเปิดกล้องด้วยนั่งกันสองคนคิมเล่นอย่างเดียวให้อีกคนนึง
อยาก
อ่านเม้นต์ เผื่อมันจะพูดมากกว่าคิม
รอดูนะครับพี่
รอดูนะครับพี่
พี่ขับบิ๊กไบค์
โอ้ยไม่ทัน
เต็มเต็มอะเมื่อกี้พี่แบบโดดมายิงเต็มเต็มเลย
พี่ขับบิ๊กไบค์เหรอครับ
ไม่ทันนะไม่ทัน
มีคูณโฮเอนะ
ได้แล้วได้แล้ว
ไก่มา
เอ้ยเอาก็ได้ไหม
ทีละครับ
ขี้เกียจเล่นโฮโลเลย
กล่องนั้นกล่อง
ครับ อุ้ยไฟดู
ไปดู
ด โอ้ยไฟดูดไอ้เหี้ย เธอ
16คน
ชุดเธอกับชุดฉันมันคนละแนวกันเลยนะ ฉันมั่นใจแล้ว เธอใส่เสื้อยีน ไม่ได้เธอใส่
<coughs> หาเล่นวันแมนสักเกมสองเกมสามเกม
เดี๋ยวนี้ยากมากเลยนะ พี่บอกเลยว่ายากมากเดี๋ยวนี้
โอ้ยแรงไดมอนด์ไม่เป็นไร
ที่รัก
เนี่ยพี่ก็เพิ่งขึ้นข่าวมาเมื่อวันนี้แหละ
ที่รัก เอากระเป๋าสีดำไปไหมนะ
พูดไปเอาใบสปายหลังดิ
<laughs> อยู่ในสภา
แมนโก
แฮมไบอ่ะ
ก็เออแมนโกกระถาม
ใช่ใช่ใช่ ก็ฟังกลางไปด้วยนะครับก็อาจจะมีปลาแรดเหนือนะครับผมทุกคน
เขาก็เป็นคนเหนือเหรอ
ใช่ใช่คนเหนือ เฮ้ยคนพะเยานี่เลย
กองข้าวก่อนค่ะ
แล้วไปเจอกันได้ไงเนี่ย
โซเชียล
เฮ้ย ไม่ธรรมดา
เขาแบบ เออ ไม่ธรรมดาพี่มีอันนี้มีกล่องไอ้ดับ
ข้างหน้ามีคนทนโอเค
Watch out!
อ๋อมีรถมา เต็มตี้เขาจอด
อ่ะ คิมร้อยพี่เลยเดี๋ยวพี่เข้าซ้ายให้ พี่ยิงฟรีป่ะพี่บอกเลย พี่ยิงฟรี แต่ว่าพี่ยังไม่เห็นคนเลย
น็อกสามหุย หมดตี้หุย เอาว่ะ
อ้าว อะไรวะ พี่ยังไม่เห็นคนเลย
<laughs>
สวยครับ
โหช็อตนี้อย่างสวย พี่เราต้องกินไก่อะไรเกมเนี้ยพี่เราจะไม่แห้ง
ใช่
มีช็อตเด็ดแล้ว <laughs> มีช็อตเด็ดแล้ว
ใช่ ใช่
<laughs> ผมว่ายิงรถเขาไหม้เลยเหรอ
ใช่
<laughs>
ถ้าพี่มีคนคิม
พี่ใช่ใช่
คิมลองตัวบนนะมีตัวบนด้วย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยบ้าจริงหลายทางด้วย ตัวบนปะ โอ้โหขวาก็มี
ใช่ โดนเยอะเลยอะ ช่วยพี่ยังไงนะ
ช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ เพราะกระสุนปืนมันดึงดูดขนาดนี้
เขามาหาพี่ละคิม
ตรงไหนยิงพี่อะ
ขวานู่นนู่นเห็นละต้นไม้เอ้ยหินไกลๆไกลอยู่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
คิมน่าจะไม่เห็น พี่ตายละพี่ตายละ
แต่ว่าพี่น่าจะตายอะไปไม่ได้เลยโล่งโล่งโล่งแบบโล่งเลยอะ เพราะว่าข้างหลังยังเหลือเลยพี่
หันมาเจอคนพอดีเลย สวยเจอตัวเดียวตรงกำแพง
ออกไม่ได้อ่ะ อ๋อวิ่งไปดึงกันอีกแล้ว
ปุ้ง
โอ้อย่างยากเลย โหนแต่โหนว่ามีสาวอยู่ข้างๆอดดูจะเล่นกับสาวอะดิเออ ไม่คิมจะทำคอนเทนต์แอลบ่าวไงแบบให้มันพูดเงี้ย
ไม่ต้องทำหรอกค่ะ ปกติก็แอล
เนี่ยอุ้ย บอทยังเหลืออีกเหรอ
หวี
คิมจะไปยิงฝั่งไหนก่อนระหว่างฝั่งนู้น กับฝั่งนี้
รอได้นะนอกวง
ใช่ใช่รอ เราเหลือไว้เอ้ยนี่อยู่หลังนี่ เยี่ยม โผล่มาอีกรอบซิหนู
สวยครับ
แล้วก็มีข้างหลังนี้อีกคนนึง น่าจะยังไม่น็อก รอครับทุกคน หวังว่าเราจะไม่แห้ง เออ สวย สวยครับ
สวยครับ มันโล่งไงฝั่ง
ใช่ใช่ยิงง่าย
ตัวเอากระเป๋าอันนี้ควรไปดีกว่าเขามีของใส่
โอเค เอาหมดแล้วเหรอฝั่งนู้นอะ เอาเขาตายว่ะพี่ โอเค คนนั้นแห้งวงตาย โอเค สามคนนะเนี่ย เฮ้ย เอา1-1ครับ อุ้ยสะดุ้งยอดหญ้า เสียงจากฝั่งนู้นแน่นอน
ก็บ่ได้อย่างว่าโอ้ยเอากระเป๋าตัวออกไป
อยู่ซ้ายเหรอ
เสียงเมื่อกี้ แต่ว่าต้องเดินก่อน
ระแวงซ้ายจัง
รอเขาวิ่งอ่ะ นี่ไง
เขาหาเราไม่เจอ เอาจริงดิ
<laughs> หาไม่เจอจริงอ่ะ
สวยงาม
จบด้วย sniper